เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะรอวัวมานิดนึงค่ะแป๊บนึงค่ะท่าน ตัวแรกเลยนะคะ จากครูอุ้มฟาร์มค่ะอ่าจากผู้ใหญ่เต่าท่าวุ้งนะคะ สู่ครูอุ้มฟาร์มค่ะ วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านประธานด้วยนะคะ อ่า มาเลยค่ะครูอุ้มจูงมาด้านหน้าเลยค่ะ ผู้ใหญ่เต่ามาเลยค่ะ นี่มาด้านหน้าประธานนี่เลยค่ะ วันนี้มีการซื้อขายต่อทอปุ้ยเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญค่ะ ไว้ด้านหน้าเลยค่ะมาเลย ตัวนี้นะคะเป็นพี่วิชานายก เรียนเชิญนายกด้วยค่ะ ลูกของท่านนายกนะคะ เรียนเชิญด้วยอ่ารออยู่แล้วตัวนี้เป็นผลงานของ 5G นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เพิ่งได้ที่สองที่งานสิงห์บุรีมานะคะ ทีมงานคุณครูนะคะ จากจังหวัดอ่างทองซื้อจากจังหวัดลพบุรี ต้องบอกว่าราคานี้ประธานมาอยู่ทางนี้ค่ะ เดี๋ยว ทีมงานคุณอุ้มอยู่ริมนู้นริมนู้นอ่า แต่ให้อยู่
จะจับมือนิ่งๆหน่อยนะครับ ประธานกำลังเดินมาข้างๆอ่า
อ่า เออตรงนั้นก็ได้ค่ะ
อ่าช่างภาพเก็บภาพนะครับ
เออ
ส่งมอบเท่าไหร่นะครับเจ๊ตัวนี้
ตัวนี้นะคะ ส่งมอบกันในราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นนะคะห้าพันบาทค่ะ
ครับ ตัวนี้นะครับส่งมอบกันที่ราคาหนึ่งแสน
โอ้โห
ห้าหมื่นใช่ไหมเจ๊
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทค่ะ
อ่าหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ จากผู้ใหญ่เตา
นะคะ
สู่ทีมงานครูอุ้มจังหวัดอ่างทองนะครับ
วันนี้ก็เป็นเกียรติด้วยท่านคณะท่านจองชัยนะคะ มาเป็นสักขีพยานนะคะ
ใช่ครับ
พร้อมด้วยป๋าถิตนะคะ ท่านประหลัดวิทยานะคะ มาเป็นประธานนะคะในการส่งมอบในครั้งนี้นะคะ ท่านประหลัดจะย้ำกับเราเสมอว่าวัวงามซื้อขายต้องในราคาที่เป็นจริง
ราคาจริงอ่า ครับ เพื่อเป็นมาตรฐานให้กับเกษตรกรได้รู้ว่า
นะคะ
เนี่ยลักษณะรูปร่างแบบนี้นะครับ ซื้อขายกันในราคานี้
ใช่ใช่ใช่นะคะวันนี้ต้องบอกว่ายินดีกับทีมงานคุณอุ้มนะคะ ทีมงานคุณอุ้ม
อ่าจัดจัดขาหลังสวยๆหน่อย ยืนบิดอยู่
เอาแต่ข้างหลังอยู่เดี๋ยวนะคะ
อ่าครับ
อ่า
โอเค
โอเคโอเคโอเค อ่าอ่าแล้วอันนี้ถ่ายสวยแล้วค่ะ ถามว่าวัวตัวนี้มีจุดเด่นทางด้านไหนนะคะ ต้องบอกเลยคือหัวกระบาลนะคะ กระบาลหน้าหวานลำตัวนะคะ และความมีวัวงามเนี่ยสิ่งที่เราขาดไม่ได้คือจริตจะก้าน เป็นผลงาน 5G นะคะ วันนี้ส่งมอบแล้วนะคะ วันนี้ก็จะลงประกวดด้วยนะคะ ฝากเชียร์กันนะคะ ได้ข่าวหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทค่ะ ได้ข่าวว่าตอนนี้มีคนมาให้กำไรแล้ว <laughs> นะคะ นี่คือเสน่ห์ของวัวงามค่ะ มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนะคะ
อีกชุดหนึ่ง อันนี้ อันนี้มาเป็นชุดเลยเนาะ
มาเป็นชุดมาเป็นชุด ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ เรียนเชิญทีมงานเรียนเชิญค่ะ
เจนุ่มบัวหลวงนะครับ ซื้อทั้งหมดสี่.